เอาล่ะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วย ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะ วันนี้จะไม่เอาชีวิตรอดแต่วันนี้จะเอา มาเล่นมินิเกม Bedwars เย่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  ก็ ขอทำสิ่งอะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อน สร้างอะไรเล่นสร้างอะไรก่อนไป เล่นดีกว่า มีอะไรสร้างก็สร้างไปนะ เรามาลองฝึกแบบ อันนี้ดู นี่นี่นี่ มั้ง ก็ เออ เดี๋ยว โอ้ไม่ได้อ่ะ โอเคทุบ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  น้องก็เปิดอะไรเสียงดังจัง อะไรวะเนี่ย โอเคก็ มามาลองกันอีก อ่าได้แล้ว นะ ถนัด ถนัดคอมไม่ถนัดโน้ตบุ๊ก อืม เดี๋ยวเราขอทับ เอฟเฟกต์ all player speed หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ สิบห้า ไหมโอ้ โอ้โอ้ แล้วก็ต่อบล็อก โอ้โหอย่างรัว ต้องชิปแล้วก็เดินนะเนี่ย โอ้โห เคลียร์ก่อน เอฟเฟกต์เกิน นะ ก็ Bedwars มันก็เล่นง่ายอยู่หรอก แค่ไปหาวิธีเล่นใน YouTube มา กินยาสเต็ง อันสเต็งนี้ไม่ค่อยแจ่มเลย อ่าฮะ โอเค คลิปนี้จะเล่นให้ดูสัก เกมเดียวพอมั้งโอเค รอก่อนค่อนข้างนาน เฮ้อเก้าอี้เสียงโคตรดัง เอ็ม ซี ขีดเสก ศิล ดอทเน็ต อยากเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ กดจอย อ่าเข้ามาแล้ว เซิร์ฟนี้ก็เล่นไปหลายรอบอยู่แหละ นะ ก็ไม่ต้องทับ register หรอก ถ้าคนเล่นใหม่ต้องทับ register โอเค เฮ้ย เอ่อ คลิปนี้ก็ไม่ยาวหรอก คนไทยมันเล่นโหดมาก แถมเซิร์ฟนี้ก็โคตร lag เลย โอ้โห เซิร์ฟเต็มอีก ห้องเต็มอีก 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 เร็วๆ อยากเล่นห้องเนี้ยได้ไหม อยากเล่นนะ ออกได้ไหมเฮ้ยช่างมันเถอะ เฮ้ย นี่คือความยากในการเข้าเล่น มีคนนิดเดียวเอง เฮ้ย รอให้มันโหลดแป๊บแหลก โอเค ซุปเปอร์มาริโอ ป้าบเข้ามาแล้ว สีน้ำเงินด่วน โอเค รอดว่ะ มีคนเดียวที่จะเป็นเศษ เพราะมันมีเก้า จริงๆมันต้องการสิบหก แต่เรามีเก้า แล้วทีมละสี่ เพราะฉะนั้นก็มีคนเดียวที่เป็นเศษ มีสองคนที่เป็นเศษ ถ้าเป็นสิบสองน่าจะโอเค สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่ อืม นี่เหรอ นี่หรือคือใบไม้ นึกว่าบล็อกอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย shader นี้ทำให้งงไปใหญ่ แล้วนี่ล่ะ อ๋อ นี่เป็นเทเรโคตา นี่ก็ใบไม้เหรอ นึกว่าบล็อกขนแกะ เพราะว่าบล็อกขนแกะ ที่เราเพิ่งทำอะไรไปเมื่อกี้อ่ะมันก็อันนี้มากเลย หนึ่ง ตึม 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 ไหนดูซิอ๋อ อยู่ตรงนี้หรือ โอเค ทุบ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 ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ ว้าว sharpness สาม knockback สอง damage เก้า ตีสองสามรอบก็น่าจะตายแล้วนะ เพราะ damage เก้าเลือดคนเรามียี่สิบไง แล้วทำไมต้องชอบแบบเวียนหัวตลอด เวลาเปิด lucky block บางอัน ซึ่ง unlucky มาก เฮ้ย ไม่ใช่ จะกินอาหารเว้ย ไม่ใช่จะวางบล็อก กำลังตั้งใจในการสร้างอะนะ นี่เน่ดาบแรงครับพี่น้อง อืม ตรงนี้มีทองด้วย นะพี่น้อง มาเก็บฟาร์มของตรงกลางนี่มัน easy มากเลย แต่บางครั้งก็จะ จี จี แตกหนึ่งเอาไปทางนี้ไม่ได้ ย้อนกลับสิครับรออะไร ขอลองหน่อยนะ ยงยศอะไรก็ไม่มีเกียรติ ฮือ เจ็ดก้อน แล้วไอ้นั่นต่อมาทำไม นาย นายต้องโดนฉันจัดการ นายต้องโดนแน่นอน เดี๋ยวขอกลับฐานก่อน ต้องประหยัดบล็อกให้มากที่สุด มากที่สุด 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 อืม ดีมากเพื่อน ขอบคุณที่ไม่มาช่วย <laughs> ไม่มาช่วยเลย แล้วมันแบบ อะไรเนี่ย อุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ย อะไรประมาณนี้ ทิ้งไปหนึ่งก้อน ทำอะไรไม่ได้หรอก อันนี้ก็ทิ้งไป ทำเกาะเพชรชัยก่อน เกาะเพชรเอนชั้น มาไหม โอเคดีไม่มา เราไปเก็บของกัน โอ้เพื่อนนี่ก็เก็บไปเพื่ออะไร ไม่รู้สิ ยารีเจนเหรอ สอง เดี๋ยวค่อยใช้อะนะ ขอบล็อก จัดของแป๊บ โอเคพร้อม โดน ล่วงไหม ไม่ล่วง อะไรวะ โอ้อะไรวะ โอ้อะไรวะ โอ้อะไรอะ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 นี่นายอยู่เฉยๆได้ไหม โอเค Double kill เฮ้ยเฮ้ยใครลอยอ่ะมีคนลอยตูด โอ้โห ตายเลย เชื่อไหมว่าเตียงเราต้องพังนะไม่ช้า นี่ โอ้ เตียงแตกเรียบร้อย นี่ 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 พี วี พี เออ สวยเพื่อน สวยมาก เตียงใครเตียงตูเพ่นแล้ว เพ่นแล้วครับ เพ่นแล้วครับเอือ โอ้ โอเค แค่นี้แหละ